ได้กี่
สวัสดีครับ
เออ
มื้อนี้พามาเบิ่ง
เออ
สวนทุเรียนขี้หินแห่เด้อครับ
เออแม่นแล้ว
ของสวนของลุงล้านครับสวนลุงล้าน มีชื่อสวนบ่ครับ
บ่ สวนนี่บ่มีซื้อซอยโมเดิร์นเนี่ยสวนซอยโมเดิร์นนี่ว่าหั่น
สวนทุเรียนบ่ทันมีชื่อ10ไร่เด้อครับ
เออ <laughs> แม่นแม่นแม่น
สวนทุเรียน10ไร่แต่ว่าได้ผลผลิตแล้วเด้อครับสวนนี้10ไร่
แม่นกำลังได้ผลผลิต
ครับ
กำลังได้ผลผลิตปีที่ผ่านมาก็ได้บ่หลายแต่กำลังได้น้อยเดียว
ครับ
ได้นิดเดียวได้น้อยเดียวบ่ทันได้หลาย
และแล้วสวนนี้ผมสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งของลุงล้าน10ไร่คือกันเป็น สวนทุเรียนดินทราย
เออตัวนั้นดินทรายตัวนั้นตัวนี้มันเป็นดินหินแห่ตัวนี้
ครับ ทรายขาวๆเลยล่ะ
แม่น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 ตัวนี้มันเป็นหินแห่เพราะว่ามันบ่
ครับ ลุงล้านเพิ่นมีเคล็ดลับหลายเบิ่ง <coughs> ปลูกได้ทั้งหินทรายทั้งหินแห่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันครับไป
เพราะว่า เราต้องเอาใจใส่มันเด้ ต้องเอาใจใส่ต้องดูแลเพราะว่าระบบการให้น้ำเราก็ต้องเบิ่งดินเฮา
ครับ
ก็จะปล่อยมันแห้งในสวนก็ต้องเบิ่งว่า พอมันเป็นโรคแต่เฮามันก็เว้านำเฮาบ่ได้เนาะ
ครับ
สวนเป็นโรคมันต้นไม้เป็นโรคก็เว้านำเฮาบ่ได้แต่เฮาก็ต้องเบิ่งมันเบิ่งมันตรวจตาว่า
สวนผมว่า
เออ
สวนทุเรียนกับบันไฟท็อปนี่หนีกันบ่ขาดดอกครับ
แม่นมันจะอยู่นำกันตลอด
ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิอยู่กับมันจั่งใดเนาะ
ของพวกนี้ เออเฮาต้องดูแลเฮาต้องหมั่นดูแลเพราะว่าเฮาอย่าปล่อยมันอย่าปามันคันเฮาปามันจะพวกท็อป
ครับ
โรคท็อปมันจะเข้าโดยที่ว่าเฮานี่ ตั้งตัวบ่ทันเด้
ครับ
เพราะเฮาตั้งตัวบ่ทัน
เอาอันเว้าเรื่องให้น้ำเมืองครับขี้หินแห่ให้น้ำจั่งใดน้อครับ
แม่นแม่น โอ้วิธีให้น้ำเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องเบิ่งเพราะว่า คือมื้อหนึ่ง คันมันแห้งเฮาก็ต้องให้มื้อละสองครั้ง
สองข้างเนาะ
มื้อละสองครั้งเฮาก็ต้องเบิ่งว่าไอ้ ว่าความอุดมสมบูรณ์เฮาตอนให้น้ำเฮาสิซุ่มซื่น
ครับ
ระดับใดส่ำใดมันสิพอดี
ครับ
สำหรับที่เฮาเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวนสิฮู้เองว่า
ครับ
ส่ำใดมันจะพอดีกับพืช
ขี้หินแห่นี่มันสิแห้งเร็วแน่เนาะครับ
แม่นมันแห้งเร็วเด้บ่คือดินแดงเพราะว่าดินแดงโซนทั้งเทิงของเพิ่นนั่นมันสิแห้งช้า
จ้ะ
เพราะว่าอยู่นี่คันน้ำ คันเฮารดน้ำตอนเช้าคันฮอดมื้อแลงมันก็จะแห้งหน้ามันจะแห้งเลย
อืม
พออยู่นี่เด้ เพราะดินแดงเพิ่นมันแห้งอยู่ทางหน้า แต่ว่าข้างล่างมันจะมีความอุดมสมบูรณ์มันจะมีความชุ่มชื้นกว่ากัน ครับดินแดงจะบ่คือกันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นดินหินแห่มันเป็นดินค่ำเนาะครับ
อืมครับ บอกง่ายๆก็ว่าลางมื้อก็ให้น้ำสองเทื่อเนาะครับ
แม่น แม่นแม่นแม่นต้องให้มื้อละสองเที่ย คือว่าเฮาโซ่ยเที่ยหน่อย คันเฮาเคยให้10นาที
ครับ
ให้10นาทีแล้วมันสมควรบ่มันพอดีบ่ คันมันบ่พอดีเฮาก็ยังเพิ่มอีกจักหน่อย คันตกแรงๆประมาณบ่ายบ่ายๆเฮาก็โซ่ยจักหน่อยโซ่ยพอว่าบ่ให้หน้ามันแห้ง
ครับก็คืออัน
เออ
หดแหน่จักหน่อยให้หน้ามันเปียกเนาะครับ
แม่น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 ให้หน้ามันชื้นขึ้นมาจักหน่อยเนี่ยเพราะว่าหากมันจะหากน้อยหากฝอยมันจะขึ้นมากินตอนกลางคืนเนี่ย เพราะว่าคันหากมันแห้งแล้วมันก็บ่สามารถจะรับอาหารได้
อืม อื แต่ว่า
แม่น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 
ผมบอกเลยนะครับ ว่าสวนทุเรียนนี่งามแฮงครับ10ไร่เสมอเลยครับ ปีนี้เพิ่นเอาหน่วยเนาะครับ
กำลัง
ครับ
ทำงานกำลังทำงานเนี่ย
ปีที่แล้วได้เลยเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นเอาเล่นๆปีนี้เต็มที่
ปีนี้เอาอีหลีปีนี้
ครับ อันเสือกนี่เตรียมมาแขวนแล้วครับ
แม่
เตรียมแขวนลูกแล้ว
เพราะปีที่ผ่านมานี่มันอยากเฮ็ดยากแน่
ครับ
ปีนี้ก็สิยากคือเก่าอีกบ่จักดอกคือแต่ฟังเบิ่งว่ามันสิเป็นในอากาศ
ครับ
ดินฟ้าอากาศมันสิให้บ่
เรื่องปุ๋ยเป็นจังไดครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องยา
ก็เรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่ คือเฮาก็เบิ่งตามอายุของพืช เพราะว่าพืชน้อยเฮาก็พืชต้นน้อยเฮาก็ให้น้อย
อืม ครับ
สิให้หลายก็บ่ได้เด้สิให้หลายก็บ่ได้เฮาต้องให้ตามอายุของมัน
อืม
คอยใส่คอยให้ไปเรื่อยตามที่เฮาเคยเฮ็ดเกษตรน่ะ เพราะว่า
ปุ๋ยนี่ไปทางเคมีหรือว่าอินทรีย์ครับ
ก็มีอินทรีย์กับเคมีนำ
อืม
ช่วงอินทรีย์ก็มีช่วงเคมีเฮาก็มี เพราะว่าต้องซอยกันต้องมีอินทรีย์กับเคมีซอยกันมา เพราะว่าเฮาต้นพันธุ์ของเขามันเคยกินไอ้เคมีมาแล้วเฮาสิให้กินแต่อินทรีย์มันก็อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้คือกัน
แม่นเฮาต้องให้ปะปนกันไปนำ
อืม
เพราะว่าคันสิให้กินแต่อินทรีย์มันสู้บ่ได้ ซ้ำเฮาเคยกินผงชูรสแล้วก็สิมาเซากิน
ที่ซอกินมันบ่แซ่บ
เซากินดื้อๆกัน
บ่แซ่บ
บ่ได้เป็นไปบ่ได้
ไปซื้อตำบักหุ่งกันบอกแม่ค้าว่าบ่ใส่ผงชูรสเพราะว่า
แม่น
แม่ค้าบอกบ่ขาย
แม่นแม่นเฮาก็ต้องให้ตามส่วน
<laughs> บ่แซ่บ
เฮาต้องให้ไปตามส่วนของเฮาให้นั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าเฮาสิปล่อยบ่ได้เฮาต้องให้ไปตามส่วน
พาย่างไปเบิ่งข้างในงามๆนะครับ
มามามา
อันบอกเคล็ดลับการดูแลแต่น้อยนะครับตั้งแต่น้อยเลย
แต่ตอนน้อยเนาะตอนน้อยเฮาก็
ครับตั้งแต่น้อยมาฮอดตอนนี้เลย
มันดูแลก็คือเอาการดูแลก็คือ ให้ปุ๋ยก็จะให้หลาย
ครับ
ครับให้ปุ๋ยอย่าให้หลายเด้เฮาก็ให้ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือตอนนี้ผมก็ใส่ของเขาแก้วอยู่
อืม
เพราะว่าใส่ของเขาแก้วตลอดล่ะ เพราะว่าพวกอินทรีย์นะอินทรีย์คือของเขาแก้วเคมีเฮาก็เรียกใส่คือว่าสูตร15ก็ได้16ก็ได้เพราะว่าเป็นสูตรเสมอแต่จะใส่หลายใส่น้อยๆ
อืม
ใส่น้อยๆให้ใส่น้อยๆตอนน้อย
บัดนี้
คือว่า
ขี้ไก่แกบขี้ไก่สดนี่เคยใส่บ่ครับ
บ่ขี้ไก่แก่ขี้ไก่สวนอย่าไปใส่เด้อใส่บ่ได้ใส่บ่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเชื้อราเพราะว่าขี้ไก่สดขี้ไก่แกบเฮาอย่าเอามาใส่
บ่เลยเนาะ ครับ
เพราะว่ามันบ่ถือลักษณะ เพราะว่าบักทุเรียนเนี่ยย่านแห้งที่สุดคือเชื้อรา
อืม เชื้อราเนาะครับ
แม่นอย่างอื่นก็พออยู่ เชื้อราย่านแห้ง
บัดนี้อัน ฉีดยาอาหารเสริมอาหารอิหยังทางใบนี่คักบ่ครับ
ก็ให้
งามแบบนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยครับให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆแล้วแต่เฮา คือผู้ใส่เนาะแล้วแต่ผู้ใส่สิมักของผู้ใดก่อนเนาะของบริษัทใดก็แล้วแต่ผู้ใส่คือตัวนี้มันสิแนะนำกันไปบอกให้ใส่ตัวนั้นตัวนี้บ่ได้เกิดหาใส่บ่ถูกวิธีก็สิว่าของเพิ่นบ่ดี
ครับ ครับ
ก็ดีอยู่กับเจ้าของผู้เพิ่นเฮ็ดกับเจ้าของสวน ครับ เพราะว่าอยู่กับการดูแล
นี่คือการดูแลเนาะครับ
แม่นเฮาต้องดูแลเองเพราะว่าต้องเฮ็ดเองดูแลเอง ต้องเบิ่งต้องหมั่นเบิ่งเพราะว่าพืชน้อยก็กินน้อย หาเฮาให้หลายมันตายเด้ เพราะว่านี่ต้นขนาดนี้มันสิพาเบิ่งบัด
ไป
ต้องมันมีต้นน้อยต้นใหญ่เพราะว่าต้นขนาดนี้เฮาก็ให้ไป ให้บ่หลายให้เที่ยนึงก็บ่เกิน5ขีดดอกต่อครั้งนึงครึ่งกิโล
ปุ๋ยบ่ครับ
แม่นนี่ต้นใหญ่นี่
โอ้ขนาดต้นใหญ่
แม่น
ปีก็ครับทุเรียน
แม่นแม่น
ทุเรียนจักปีครับ
บักทุเรียนนี่6ปี
6 ปีเด้อครับนี่
แม่นนี่ทุเรียน6ปี
ครับเพิ่นเอาหน่วยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะครับ
แม่น
แต่ปีนี้ก็คือเต็มที่ครับ
ปีที่แล้วได้บ่หลายดอกมันได้น้อยเดียวกำลังหัดเฮ็ดใหม่
กำลัง
หัดเฮ็ดคือกันบ่แม่นมืออาชีพคือกัน <laughs> นี่คันต้นขนาดนี้เฮาก็ใส่จะใส่หลาย
ครับ
แต่บ่เกินขีด2ขีดเท่านั้นคันปุ๋ยเคมี คันอินทรีย์ก็ใส่ประมาณ2-3ขีดต่อครั้งเดือนละครั้ง เขาจะให้ดูให้เดือนละเที่ยนี่คือว่าพอประมาณแล้วมาตรฐาน ต้นขนาดนี้
บัดนี้อันดินขี้หินแห่นี่มันต้องดูแลต่างจากดิน
แม่นต่างกัน
ดินแดง ดินแดงเป็นจังได๋แน่นอน
ต่างกัน พอหินแห่เฮาต้องหมั่นเบิ่งน้ำอย่าให้มันแห้ง เพอมันสิแห้งดินหินแห่มันสิฮ้อนมันคือดินแดงฮ้อนเด้ตอนกลางเว็นตอนแดดกล้าๆแดดร้อนๆเนี่ยตอนเที่ยงๆไปหาบ่ายมันจะดินจะฮ้อนแห้งบ่คือดินแดงเพิ่น
คันฮ้อนละฮากไหม้ออกอาการโลดครับ
แม่ นคันฮ้อนแล้วฮากมันจะไหม้ คันฮ้อนฮากไหม้ฮากก็เกิดอาการ จะมีการไหม้เกิดขึ้นแล้วลวกละมันสิไหม้ข้างล่างพุ่นเพราะว่ามันขึ้นมามันกินอาหารบ่ได้ฮากมันขึ้นมามันฟูกินบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นนี่ต้องให้มีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำมีตลอด ให้มีความชื้นแต่ว่าบ่ให้ถึงแฉะนะ
ครับ
ให้ความอุดมของมันก็พอดีบ่ให้เกิน
อันยกร่องยกคูนี่จำเป็นแฮงบ่ครับ
แม่นจำเป็นตัวนี้ต้องเฮ็ดคันเฮาสิปลูกดินเพียงบ่ได้เด้เฮาต้องเฮ็ดให้มันมีคูคือเฮาต้องตีคูเป็นขึ้นหลังเตาระยะความกว้างก็ประมาณจัก4เมตร
4 เมตรพอดี
ของหลังคูให้มันได้ 4
อันนี้ปลูก 8คูณ8เนาะครับ
แม่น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 
เดี๋ยวผมพาเบิ่งใบก่อน
แม่นแม่นแม่น
ใบเพิ่นงามอีหลีครับ
นี่เบิ่งเป้า
อันนี้ขนาดใบเพสลาดได้ดิใบเขาก็กลาง เบิ่งเอาเดี๋ยวเทียบมือผมเนาะนี่เขาก็กลาง
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเอานี่เขาก็กลางครับ
เทียบ เฮ้ยเป็ดไปไหนน้องมาทางพี่มาทางพี่โอ้ยพี่ยักษ์จันเอาอีกกันดิพอพี่ยักษ์จันมาอีกแล้วต้องฉีดอีกเพราะว่าต้องไปหาอาหารให้มันอีกนี่พี่ยักษ์จันมาจัดการให้มันอีกแล้วนี่เพราะว่าพี่ยักษ์จันจะมากินใบอ่อน ครับให้ระวังนี่เพราะว่าเฮามันเพลี้ยมันจะมีเพลี้ยสำคัญนี่คือเพลี้ยจักจันมากินใบอ่อน
เพลี้ยจักจั่น
แม่นคันมากินแล้วมันใบมันจะแห้งเด้ถ้าเพลี้ยจักจั่นเขาเพราะว่าตอนใบกำลังออกมาน้อยๆนี่แหละบ่ทันเพสลาดนี่ถ้าใบแก่แล้วบ่เป็นหยังถ้าใบกำลังน้อยๆกำลังสิเพสลาดนี่มันเริ่มเพลี้ยจักจั่นมากินคันกินแล้วจะเบิดเด้ร่วงเบิดหล่นเบิด
เดี๋ยวนี้ดื้อยานำเนาะ
แม่นมันดื้อยา <laughs> มันดื้อยาแล้วมันดื้อยาอยู่นี่
ครับ
เพราะช่วงมันดื้อยาเพราะว่ายาเนี่ยมัน ว่ามันอยากสร้างไอ้ผลิตไอ้เคมีได้พุ่นดิเพียคู่มือนี่แม่งคู่มืออยากผลิตเคมีได้พุ่นนี่มันเก่ง
มันเก่ง
เออมันเก่งมันเก่งเพราะว่ามันบ่ได้เป็นเพียตัวเดียวกันคู่มือ แต่ก่อนนี่เคยใส่ยาตัวเดียวกันก็คือตายเบิดทุกแมงคู่มือนี่มันตาย เทียละอย่างตายเทียละแมงบ่ตายอย่างเดียวมันตายอย่างเดียวมันบ่ตายนำกันเบิด
โอ้ ก็จะได้ฉีดหลายแนวที่เขาสั่น
แม่นต้องฉีดหลายอย่างเพราะว่าแต่ละอย่างเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยจักจั่น
อืม อืม
ฉีดยาตัวเดียวมันบ่ตายเบิด ทุกแมลง เฮาต้องหายามาปราบมัน
อืม
อย่างละ ประเภทละ <laughs> อย่างเลยละแมลงตัวไหนก็ต้องหายาตัวนั้นมาใส่มัน เพราะว่าเฮาเป็นชาวสวนเฮาต้องฮู้ด้วยตนเองเลยครับ
อืม อ่า
เพราะว่าบางเทียไปบอกกันหลงก็ลืมเพราะว่าเฮาต้องเบิ่งต้องเข้า เบิ่งสวนพี่น้องเรื่อยๆล่ะต้องเบิ่งผู้เพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อน สอบถามกัน
เอาไปอันปรับใส่สวนไผสวนมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่คือกันสิใส่เฮ็ดคือกันกับสวนอื่นมันก็บ่ได้
แม่น เพราะว่าเฮาห้ามลอกกันบ้านกันเด้
นะครับรอกันมาเลย
<laughs> เพราะมันบ่คือกันแต่ละดินแต่ละพื้นที่บ่คือกัน ดินทรายก็ไปอีกอย่างดินแดงไปอีกอย่างดินหินไปอีกอย่าง บ่คือกัน
อืม
เป็นจั่งซั่นล่ะเพราะว่ามันเฮาสิไปใส่ คือกันเบิดบ่ได้เฮาต้อง เบิ่งพื้นที่เจ้าของ ทุกอย่าง
คันมีอันผู้เพิ่นมีไร่ขี้หินแห่นี่เพิ่นกำลังลังเลอยู่ว่าปลูกหรือบ่ปลูกนี่มันไปได้บ่ครับดินขี้หินแห่กับสวนทุเรียนนี่ครับ
ว่าแต่ระบบน้ำเฮาดีได้ ให้อยู่กับน้ำเด้เพราะว่าตัวนี้อยู่กับน้ำระบบน้ำเฮาดีบ่มาตรฐานบ่
อืม
ขออย่างเดียวอย่าให้น้ำขาดก็พอ ทุเรียนนี่ดินหินแห่ห้ามเว้นมื้อหดเฮาต้องหดทุกมื้อทุเรียนน้อย
อืม
ทุเรียนใหญ่ คันใหญ่แล้วก็เว้นมื้อได้อยู่ ถ้าใหญ่แล้วเฮาเว้นได้
คันอันสูตรดินแดงเพิ่นก็แห้งสลับเปียกเนาะ
แม่น
อันนี้บ่ได้
อันนี้บ่ได้คันแห้งๆเลยตัวนี้คันแห้งคือไปเลยตัวนี้คันแห้งคือมันแห้งอีหลี
ครับ อืม
แห้งจนขุดบ่เข้าพุ่นเด้ตัวนี้
แห้งทั้งแห้งทั้งร้อน
แม่นแห้งฮ้อนสังเกตว่าเฮาย่างพื้นซีเมนต์ได้จังซั่นล่ะ
อืม
ย่างตอนแดดร้อนให้สังเกตเอา ตอนแดดร้อนเฮาย่างเบิ่งโลดว่ามันสิร้อนแตกต่างกันหลาย หนึ่งเฮาสิย่างไปดิน ขี้ดินแดงเพิ่น
ครับ
มันสิมีความเย็นนำเด้
อืม
ตอนเฮาย่างเข้าในสวนนี่
ครับ
แต่ว่าคันย่างเข้ามาดินหินแห่ร้อนๆตอนกลางวันนี่มันจะร้อนแบบ แตกต่างกัน
อืม
คนละอย่าง
อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วเนาะครับ
แม่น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 ตัวนี้พร้อมจะโสบสารแล้วตัวนี้
ใบสุดท้ายแล้วเด้อครับ
แม่นแม่นแม่นนี่ยังบ่ได้โสบว่าจะให้ว่าจะลงสารมื้อ อื่น
ยังบ่ตันเนาะครับ
แม่นมื้ออื่นจะลงสารตัวนี้
อื
เพราะว่า
ม
มื้ออื่นต้องลงสาร
แปลงนี่10ไร่เด้อครับอยู่ใกล้ๆกันอยู่นำกันนี่ล่ะครับ
อยู่นำกันนี่ละ
อยู่นำกัน บ่ไปไกลดอกผมอยู่อ้อมๆแม่มๆเด้อนี่ครับ
<laughs>
นั่งถ่ายนำอ้อมๆนี่
แม่นแม่นอยู่นำกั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 น
ครับ
พออยู่นำกัน
อืม
ครับก็สำหรับสวนทุเรียนมันก็บ่มีหยังหลายเพียงแต่ว่าเราเอาใจใส่ให้มันดี
อืม
การดูแลเป็นไงเพราะว่ามันบ่คือพืชอย่างอื่น สวนทุเรียนคันได้ตายคือตายเลยเด้
บางคนก็ ถามหาแต่ปุ๋ยดีปุ๋ยดีมันบ่มีแล้วปุ๋ยดีมือเจ้าของนี่แหละดีผมว่า
บ่ ขออย่างเดียวคือน้ำดีที่สุด
น้ำ
น้ำดีปุ๋ยเลี้ยงอาหารนี่มาค่อยๆ
อืม
ค่อยๆมา ปุ๋ยดีปานใดก็ซ่าง ยาดีปานใดก็ตาม คันน้ำบ่ดีก็คือเรียบร้อย เฮาต้องเอาน้ำเป็นปัจจัยใหญ่ของพืชสวนตัวนี้ ปัจจัยใหญ่ ให้หลายก็บ่ได้ ให้น้อยก็บ่ได้ ต้องให้พอดีสม่ำเสมอ นี่คือสวนทุเรียน
พอดีของแต่ละสวนก็บ่ส่ำกันอีก
บ่ส่ำกันเด้ ต้องให้เบิ่งพื้นที่เจ้าของ
เบิ่งของเจ้าของเนาะ
แม่น ต้องเบิ่งของเจ้าของ อย่าไปเบิ่งว่าสวนเพิ่นเฮ็ดส่ำนี้เด้ เพิ่นให้ 10 นาที เออ เขาสิเฮ็ด 10 นาทีเพิ่นบ่ได้เด้
บ่
เพิ่นให้ 20 ก็เฮ็ด 20 บ่ได้ เออ เฮาต้องเบิ่งว่าตามความเหมาะสมของดิน เออ เบิ่งเอาตามความเหมาะสมของดิน จั่งสิเฮ็ดได้เขาจั่งสิเข้าใจเอง
โอเค ครับ
คันไปเบิ่งของผู้อื่นแล้วมาลอกมาเฮ็ดของเจ้าของ มันเป็นลอกของเพิ่นบ่ได้
ลอกการบ้าน ลอกไปก็บ่เข้าใจ
บ่ได้ เราต้องเบิ่งของเฮาเอง ต้อง
เพิ่นส่งสิยากเด้อครับ มีแขกมา ผมว่า
ครับ ครับ ครับ
เอา จบคลิปกันส่ำนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ มีหยังจั่งถามกันใหม่
ครับผม สวัสดีครับ